โอเคค่ะ สินค้าอะไรที่รู้สึกประทับใจ มั่นใจอย่างยิ่งแบบขาดไม่ได้ และทำไมต้อง เอ็น แอล สิบ บวกนะคะ จากภาพนี้นะคะ คงจะเห็นแล้วนะคะ ว่าสินค้าอะไรที่พี่ประทับใจมั่นใจขาดไม่ได้นะคะ นั่นคือ ใครทายถูกทายทายมาสิคะคืออะไรทายมาเร็วอ่าก็ก่อนอื่นขอเอ่อขอบคุณก่อนนะคะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสแล้วก็ upline ทุกระดับชั้นนะคะ พี่กระรอกนะคะ พี่หนึ่งปุณวิทย์นะคะ พี่เอื้อยน้องตาแล้วก็แบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน คุณตรินและคุณจิราวันวิชัยดิตนะคะค่ะถูกต้องค่ะคุณหมูนะคะ ถูกต้องค่ะคุณหงนะคะ เก่งมากค่ะไปรับรางวัลกับ upline ของท่านได้เลยนะคะ แล้วก็กดเลขเป็นสองสี่สองนะคะ เป็นการขอบคุณ upline ของพี่ทุกๆท่านเลยนะคะอ่านี่นะคะก็สาวธรรมศาสตร์นะคะ จบเศรษฐศาสตร์นะคะ แล้วก็ไปต่อนะคะ ปริญญาโทนะคะ เอ็ม บี เอ นะคะ International Finance International Marketing แล้วก็ International Business นะคะ คือเราอยากรวยอ่าเราก็มาอยู่ในวงการหุ้นนะคะ เราก็เอ่อมาทำงานในแวดวงการลงทุนนะคะออยู่ในธุรกิจนี้เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะเอ่อความเครียดมีแน่นอนนะคะ หุ้นใครๆก็รู้นะคะ ลงทุนให้กับตัวเองก็เครียดแล้วนะคะ ลงทุนให้กับคนอื่นยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่นะคะ พี่เป็นผู้ที่แนะนำการลงทุนดูแลพอร์ต ดูแลการทำออเดอร์ให้กับลูกค้าสถาบันต่างประเทศนะคะ ความเครียดสะสมตั้งแต่ชีวิตการทำงานเริ่มต้นเอ่อตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนะคะ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ความเสื่อมมาแน่นอนนะคะ แล้วอาการที่มันเกิดขึ้นคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออาการที่เกิดขึ้นก็คือพี่มีอาการชามือเนาะ ชามือแล้วก็เลยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่า อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ทานเมทิลโคบอลซึ่งเป็นวิตามินบีรวมแบบเข้มข้นที่ไปรักษาการอาการชาที่ปลายประสาทนะคะ ก็คือมือแล้วก็เอ่อให้หมอให้ทำกายภาพแบบทำง่ายๆอยู่บ้านก็ได้นะคะอ่ะก็กินเมทิลโคบอลพอกินไปสักพักหนึ่งอาการหาชาหาย หายก็ไม่กิน ไม่กินสักพักหนึ่งชาใหม่ ชาใหม่กินใหม่ กินใหม่หายชา มันก็วนเวียนอยู่เป็นลูปอย่างเงี้ยอยู่สามปี สามปีเลยนะคะ แต่วันหนึ่งปรากฏว่ามันชาที่หัวไหล่แล้วร้าวลงไปที่ข้อศอก บางวันถ้าเกิดชามากมันก็จะปวด ทีนี้หมอก็บอกว่า อ๋อ มันไม่ใช่เรื่องของผมแล้วครับ อ้าว คุณหมอคืออะไรคะ เขาบอกว่าไปหาหมอสปายเลย ก็คือหมอกระดูกสันหลัง เขาบอกว่าให้ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ปรากฏว่าเป็นหมอนรองกระดูกคอคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะคะ ข้อที่สี่ ห้า หก แล้วก็มีแคลเซียมงอกออกมาด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดอาการชานะคะ ทีนี้ หมอก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรคุณก็กินเมทิลโคบอลต์ถ้าเกิดคุณกินไปแล้วคุณไม่หายปวดไม่หายชา คุณก็มาผ่าแค่นั้นเอง ผ่าคืออะไร คือการที่ผ่า ข้างหน้าที่ตรงลูกกระเดือกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คว้านไปที่ข้างหลังนะคะ ไปไปทำอะไรข้างหลังในกระดูกคอเรานั่นแหละนะ เราก็ไม่ได้อยากเสี่ยงเพราะอะไร เพราะว่าคุณแม่พี่เคยผ่ามาแล้ว คือผ่าทั้งมือที่ข้อมือ เพราะว่าไปแก้พังผืดที่ข้อมือนะคะ ที่รัดเส้นประสาท แล้วก็ไม่หายมั้งก็เลยไปผ่าคอ คุณแม่บอกว่าไม่ต้องไปเลยนะลูกมันไม่หาย แล้วเราจะเสี่ยงทำไมในเมื่อแม่เราเตือนแล้ว แต่โชคดีมากๆ ที่ตอนนั้นที่พี่เพิ่งเข้ามาในธุรกิจแล้วพี่ก็มาได้รู้จัก Y-Span ก็เลยลองทาน Y-Span ดู ซึ่งไม่รู้เลยว่า Y-Span จะช่วยอะไรเรา กินไปสองอาทิตย์ เราก็มา เอ๊ะ ทำไมชาหายไปแล้ว คือเราไม่รู้เลยว่ามันหายไปเมื่อไหร่ คือแบบมันมันมันหายไปเลยอัตโนมัติ ก็เลยประทับใจนะคะ มั่นใจแบบ มากว่าแบบ Y-Span เนี่ยช่วยเราได้ แล้วมีอีกเคสหนึ่งนะคะ คือว่าเอ่อมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อนเนี่ยจัดสปาปาร์ตี้ คือเพื่อนเนี่ยชวนเพื่อนๆไปที่บ้านเขา แล้วให้พี่ไปทำสปา เพื่อนที่มาทำสปาหน้าเนี่ยมีทั้งหมดหกคนนะคะ พี่ทำสปาตั้งแต่ ล้างหน้าคือลูมิสปา ไถหน้า Galvanic Spa แล้วก็นวดด้วย True Face Essence Ultra ทั้งหมด หก คนทำพี่ทำคนเดียวนะ ตั้งแต่แบบช่วงบ่ายๆเย็นๆจนมืด กลับมาบ้านมือบวม คือมือตรงระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ บวมแบบตุยเลยอ่ะ พี่ก็คือที่บ้านไม่มียานวดอะไรต่างๆ นึกไม่ออกจะทำยังไงดี อ๋อ กิน Y-Span แล้วกัน แบบ double dose คือปกติพี่กินสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นใช่ไหมคะ คืนนั้นน่ะพี่กินสี่เม็ด ซึ่งมันก็ไม่ได้โดสหนักอะไรนะคะ อ่ะสี่เม็ดกินขึ้นมาเช้า มันหายสนิทแบบ เรียบ เราก็แบบประทับใจมากขึ้นอีกนะคะ ทีนี้ สิ่งที่พี่ มั่นใจ อ่ะ มั่นใจแบบอย่างยิ่งเลยก็คือว่ายังไง เอ่อ ตอนที่พี่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ย พี่ก็ชวนเพื่อนพี่ที่เป็นหมอนะคะ ให้มาช่วยดูผลิตภัณฑ์ มาดูธุรกิจ คือคุณหมอก็คือคุณหมอเอเนี่ยนะ เขาจบ เอ่อ หมอจุฬา แล้วก็ไปต่อ American Board ที่จอห์นส์ฮอปกินส์ แล้วซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกับที่ดรเอ่อโจเซฟแชงจบนะคะ คือหมอต้องเป็นคนละเอียดอยู่แล้ว เขาเข้าไปศึกษาผลิตภัณฑ์นะคะ และได้มีการอีเมลคุยกันกับทางนักวิทยาศาสตร์ที่อเมริกาด้วยนะคะ เขาก็มาบอกพี่และบอกหลายๆคนนะคะ ในงาน เอส โอ สมัยหนึ่งนะคะว่า เธอรู้เปล่าว่า Y-Span น่ะเป็น Super Class Supplement ที่ มันแสดงคือเรียกอะไรอะอาศัยการหลักหลักการของการแสดงออกของยีนตัวแรกล้ำสมัยที่สุด และมีผลต่อหลาย ๆ ระบบในร่างกายนะคะ แล้วก็ต่างจาก supplement ตัวอื่น เพราะไปเสริมส่งเสริมและฟื้นฟูกระบวนการต่อต้านความแก่ชราหลาย ๆ กลไก อันเนี้ยมันยิ่งตอกย้ำคือคือหมออะก็ตอกย้ำสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ของเราพูด เราก็เลยเชื่อมั่นมากว่า Y-Span เนี่ยช่วยเราได้จริง แล้วเขาบอกว่าคือพี่เนี่ย หมอเพื่อนหมอพี่เนี่ยนะพี่หมอเอเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับแบบเอ่อมีปัญหาในเรื่องของระบบประสาทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกิน Y-Span เนี่ยมันช่วยอยู่แล้วนะคะเอ่อคือร่างกายคนเราเนี่ยมันมีการอักเสบภายในอยู่แล้ว เราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่มันจะปะทุออกมาแรงๆนะคะ จะดีกว่าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า Y-Span มันต้านการอักเสบเหล่านั้นได้นะคะ แล้วก็ไม่ให้มันลุกลามใหญ่โตเป็นโรคที่รุนแรงนะคะ และสำคัญที่สุดนะ มันทำให้เราอ่อนวัยอะ อันนี้คือตอบโจทย์เรามากนะคะอ่ะ ageLOC เทคโนโลยีใน Y-Span Y-Span ได้รับรางวัลระดับโลก ageLOC ก็ได้รับรางวัลระดับโลก มีงานวิจัยทางคลินิกเยอะอยู่แล้ว มาตรฐานอาหารเสริมของเราสูงสุดคือ หก S all of the good none of the bad แค่เนี้ย คุณไม่มั่นใจเหรอ พี่ไม่รู้จะมั่นใจยังไงแล้วนะคะอ่ะนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก ศูนย์วิจัยระดับใช้ในการจ่ายอาหารเสริมให้กับคนไข้โหมันแบบมันแบบตอกย้ำความมั่นใจขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ และย้อนยีนได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วไง ดรโจเซฟแชงยังหนุ่มขึ้นได้เลย โอ้ นะคะ เห็นไหมท่านก็หนุ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็กินสิ ใช่ไหมอ่า มันก็เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์เราตั้งแต่แรกที่เราต้องการอยู่แล้วที่เราเข้ามาในธุรกิจนี้ คือเราไม่อยากแก่นะ ไม่อยากแก่และมีสุขภาพที่ดีด้วยคุณเอาไหมอ่าและทำไมต้องเป็น เอ็น แอล สิบ บวกนะ พี่จะบอกว่าการมี เอ็น แอล สิบ บวกเนี่ย มันเป็นการ differentiate ตัวเองนะคะ จากบริษัทที่ไม่ใช่ของจริง และเน้นย้ำให้เห็นถึงความเป็น product driven company นะคะเอ่อมันสร้างความมั่นคงให้กับบริษัทนะคะ และตัวนักธุรกิจเองอย่างเราเราอะคือถ้าเกิดว่าเราทุกคนมี เอ็น แอล สิบ บวก แล้วทีมเราแต่ละคนมี เอ็น แอล สิบ บวก มันตอกย้ำความมีประสิทธิภาพของ Product ถ้า Product อยู่ได้ เราอยู่ได้มีการซื้อต่อเนื่อง บริษัทก็อยู่ได้ มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการสะสม เอ็น แอล สิบ บวกเนี่ยเท่ากับการสร้างฐานผู้บริโภคแล้วก็นักธุรกิจไปในตัวนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจในเรื่องของการทำธุรกิจถูกปะคะ แต่เขามีผลลัพธ์จากผลิตภัณฑ์ของเรา แล้ววันหนึ่งเราอาจจะไปชี้แจงเขาว่าคุณกินแล้วคุณอยากกินฟรีไหม คุณอยากมีรายได้ไหม เราสามารถเปลี่ยนจากผู้บริโภคเป็นนักธุรกิจได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เป็น Nu Skin Lover นะคะ เป็น เอ่อ เอ็น แอล สิบ บวกด้วยกันทุกคนนะคะ ก็ขอจบการแชร์ริ่งประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหง
อยากให้ทุกคนนะคะ กดกดกดแปดแปดแปดให้กับความสุดยอดของพี่ออนเลยนะคะ และนะกดแปดแปดแปดให้กับความสุดยอดของสินค้า Y-Span ด้วย โอ้โห แบบว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้านักวิทยาศาสตร์นะของเราเนี่ย คือมั่นใจอยู่แล้วล่ะกินเองก่อนหน้านี้แล้วอะคือเราอะเชื่อได้เลยว่าสบายใจหายห่วง